กินอะไรอ่ะ นี่มันคืออะไร ฮะ
อ่าขอกินหน่อยอย่างนี้อีกแล้ว
มีอีกไหม อ่ะคุณน้องให้แล้วหนึ่งอันนะ เยอะคนปากกว้างกินหมดหนึ่งอันเลย ถือเอาไปทิ้งด้วยสิ อ๋อน้องไม่ต้องครับ เอามาเดี๋ยวไว้กับแม่ เดี๋ยวไปเทถังขยะแล้วไปทิ้ง เฮ้ยระวังตกนะหมวย มาซิคาด้าได้อะไรเนี่ยวันนี้เป๊ะ ได้อะไรบ้าง